Capitalism. Better business for good life.
Biztory History ของ Business ที่คุณอาจหลงรัก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ podcast ที่ชื่อว่า biztory เป็นรายการ podcast ที่เราจะมาชวนเล่าถึงแบรนด์ แล้วก็ธุรกิจที่น่าสนใจจากหลากหลายมุมทั่วโลกค่ะ อย่างที่เกริ่นไปในหลาย ๆ EP นะคะ จริงๆ biztory ที่เป็น podcast เนี่ย จริง ๆ เรามี base มาจากตัวคอลัมน์ที่ชื่อว่า biztory เหมือนกัน ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ของ Capital ก็สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวกันได้ค่ะ แต่ว่าใน podcast เนี่ยเราก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่มเข้าไปที่ถ้าสมมุติว่าอยากรู้ก็ต้องฟังอย่างเดียวนะคะ <laughs> สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 23 แล้ว เราอยากจะชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของแบรนด์กาแฟที่ชื่อว่า Blue Bottle ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็เพิ่งจะ ออก collab กับทาง Marimekko ที่ทำให้แบบหลายๆคนพูดถึงจำนวนมาก ซึ่งพอวันนี้เราคุยเรื่องกาแฟเราก็เลยอยากจะชวนบาริสต้าประจำ Capital ของเรามานั่งพูดคุยด้วย
ไม่ใช่ สวัสดีครับ ชื่อคิงครับ เป็น video editor ไม่ใช่บาริสต้า
คิงครับที่เป็นถ้วยหรือเปล่า โอเค จริงๆ คิงเคยออก biztory แล้วเนาะ เราเคยมาคุยกันแล้วในตอน Birkenstock สำหรับวันนี้มาคุยเรื่อง Blue Bottle อยากรู้ก่อนว่า คิงรู้จัก Blue Bottle จากไหนหรือว่าความทรงจำเกี่ยวกับแบรนด์นี้มันเป็นยังไง
คือ Blue Bottle เป็นแบรนด์ที่แบบ สมัยตั้งแต่เริ่มชงกาแฟใหม่ๆ แบบชงกาแฟกินเองประมาณ 4-5 ปีก่อนก็จะเห็น ไอ้โลโก้ของเขาอะที่เป็นรูปขวดสีฟ้าอะแบบอยู่หลายๆที่มากเลยอะไรแบบนี้
ฉันนึกว่าเป็นแจกันที่จริง <laughs> คือตอนนั้นคิดว่าเป็นแจกัน
<chuckles> อืม
แต่คือแบบรู้เรื่องราวอื่นๆไหมหรือว่าก็มองว่าเอ้ยมันก็เป็นแบรนด์กาแฟ specialty ระดับโลกเฉยๆอะไรเงี้ย
เหมือนจะพอทราบมาบ้างว่าเขาเป็นเหมือนแบรนด์แรกๆเลยที่จะอยู่ในช่วง Third Wave Coffee อะครับที่เป็นกระแส Specialty Coffee เนี่ยมันเริ่มบูม อืม
อันนี้คิงก็จะเป็นตัวแทนของคนที่รู้จักผ่าน กาแฟเนาะแต่เราจะเป็นคนที่ <laughs> รู้จักผ่านการ collab มากกว่าคือตอนแรกไม่ได้รู้จัก
อืม
Blue Bottle จากการเป็นแบบแบรนด์กาแฟขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆก็เลยอยากจะชวนมาพูดถึงธุรกิจของเขาละกันว่า มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากแบบคือพอเราลองหาข้อมูลเพิ่มเติมคือตอนแรกเราก็สงสัยว่ามันก็เป็นกาแฟ specialty
อืม
ป่าวะแล้วทำไมมันถึงแบบสามารถขยายได้ขนาดนี้
อืม
คือปัจจุบันมันมีประมาณ100สาขา
โอ้โฮ
ทั่วโลกมีแบบสหรัฐฮ่องกงสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ไม่มีในไทย
อืม อ้
นั่นแหละก็คือเราก็เลยไปหาข้อมูลมา แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น แล้วก็จะมีเรื่อง Third Wave ที่คิงพูดถึงเมื่อกี้ด้วย อยากขอชวนไป ถึง เรื่องเล่าแรกสุดเลยละกัน คือจริงๆเจ้าของเนี่ยชื่อว่าเจมส์ฟรีแมน ไม่ใช่ แชมป์โลกกาแฟอะไรเงี้ย แบบที่เราจะเห็นปัจจุบันว่าเขาเปิดร้าน
อืม
เพราะว่าฉันคือนักคั่วกาแฟมือหนึ่ง
อืม
แบบ cupping กาแฟ
อืมต้องมีใบ cer ต้องมีอะไรประมาณนี้
อะไรอย่างนั้น แต่ว่าเจมส์ฟรีแมนเนี่ยเป็นนักดนตรีคลาสสิกที่เล่นคลาริเนต
อาโอ้โฮมันดูเป็นคนละสายเหมือนกัน อา
คือแบบจากจับเครื่องดนตรีมาแบบจับอะไรวะ
จับเครื่องคั่วกาแฟจับ dripper อย่างงี้เหรอ เฮ้ย
คือเหมือนแต่ว่าถามว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนสาย คือ feel ว่า midlife crisis ใกล้จะ30
อืม อืม
ฉันเป็นแบบ นักดนตรีมือปืนมาเกือบทั้งชีวิต
อืม
มันแบบเหมือนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ตั้งคำถามกับอาชีพที่ทำมาตลอดว่ามันจะ work จริงๆไหม มันแบบ มันจะหาเลี้ยงเราได้จริงๆหรอ มันมั่นคงหรออะไรเงี้ย เขาก็เลยเริ่มแบบ แล้วถ้าฉันไม่เป็นนักดนตรีฉันจะเป็นอะไรได้บ้าง เขาก็ค้นพบว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เขาแบบชอบมันจริงๆอ่ะก็คือกาแฟ
อืม
คือเขาอ่ะคั่วกาแฟเองที่บ้าน
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าเราจะมาทำธุรกิจกาแฟ
อืม
ก็เลยปี 2002 กำเงินในกระเป๋า <laughs> มาเปิดร้านกาแฟร้านแรก แต่ว่าไม่ใช่ร้านถาวรเป็นรถเข็น <laughs> รถเข็นขายกาแฟเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
ที่ตลาดหนึ่ง ในเบิร์กลีย์โอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนีย
อ้าวเหรอตอนแรกนึกว่า Blue Bottle เขากำเนิดมาจาก มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยเออส่วนใหญ่ที่เราเห็นสาขาหรือว่าพวก รูปถ่ายก็จะเห็นแต่ในที่ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องไป Blue Bottle อะไรแบบเนี้ยเพิ่งรู้ว่าเขามาจาก อเมริกา
คือจริงๆตอนแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกาเหมือนกัน
อืม
คือคิดว่าแบบเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกัน คือแล้วมันก็คือส่วนใหญ่มันมีฮ่องกงญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรเงี้ยจริงๆคิดว่าแบบ
อืม
base มาจากแถบๆนี้ด้วยซ้ำแต่คือกลายเป็นว่า
อืม
คือตัวเขาเนี่ยเริ่มที่รัฐแคลิฟอร์เนียเลย
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถามว่าชื่อ Blue Bottle มันมาจากไหน ฉันที่คิดว่าเป็นแจกันนึกว่าเกี่ยวกับดอกไม้
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วคือเขาได้รับแรงบันดาลใจจากร้านกาแฟที่ชื่อว่า The Blue Bottle Coffee House ตั้งแต่สมัยเวียนนาปี 1600 คือแบบได้รับแรงบันดาลใจจากร้านนี้
อืม โอ้โฮ
เขาก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้านว่า
อืม
Blue Bottle
อืม
แล้วจุดเด่นของเขาคืออะไร ตอนนั้นมันจะ คือเขาอ่ะจะต้องคั่วกาแฟ เขาเรียกว่าอะไร เวลาจะเสิร์ฟกาแฟ กาแฟที่เสิร์ฟให้ลูกค้าจะต้องผ่านการคั่วมาไม่เกิน 48 ชั่วโมง จะคั่วเป็น
อืม
batch เล็กๆเท่านั้น แล้วก็วิธีการชงอ่ะ มันจะคือแบบ pour over เนาะ เป็นแบบ drip เป็นแบบ
อืม
ที่ มันจะไม่ใช่ใช้เครื่องอัตโนมัติ
อืมซึ่ง
มันก็เลย เขาเรียกว่าอะไร เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2005
อืม
จากร้านรถเข็นเขาก็มาเปิดหน้าร้าน
อืม อืม
ถาวรที่ Hayes Valley San Fran
อืม
แล้วก็ นั่นแหละหลังจากนั้นมันก็แบบเริ่มขยายไปที่อื่นๆ
โอ้โฮ แต่ว่าการ ทำ Pour over ในสมัยยุค 2000 ต้นๆก็คงเป็นอะไรที่แบบ น่าจะใหม่มาก
โคตร cool
เออ
<laughs> feel โคตรโคตร
นะ
cool โคตรเท่พี่แม่งฮิปสเตอร์ว่ะ
เออ พี่แม่งเก๋ว่ะอะไรเงี้ย
เออพี่แม่งคนเท่อะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่ะซึ่งถามว่าอันเนี้ยแหละมันก็เป็นจุดตั้งต้นเพราะว่าที่เราเกริ่นไปว่าแล้วยังไงวะคือเพราะว่ากาแฟแบบ specialty อ่ะ ที่มัน อ่ะลืมบอกว่าเขาก็จริงจังกับเรื่องการใช้ single origin เนาะก็คือแบบ
อืม
ใช้กาแฟจาก
จากแหล่งปลูกที่เดียว
เออ นั่นแหละ ซึ่งปัจจุบันอ่ะมันก็ปกติเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนั้นอ่ะมันปกติร้านทั่วไปเขาจะใช้แบบ
อืม
blend
แบบ blend
ซึ่งมันก็เลยเป็นที่มาว่าก่อนที่เราจะเข้าใจว่าทำไม Blue Bottle มันถึง ขยายได้ขนาดนี้จนแบบหลายๆคนก็เรียกว่าเหมือนเป็น specialty coffee icon อ่ะคือเป็นแบบ
อืม
แบรนด์ iconic สำหรับ กาแฟ specialty coffee เลยอ่ะเพราะว่าเราต้องกลับไปดูที่
อืม
wave ของกาแฟคือ wave ของกาแฟ มันตั้งขึ้นมาเหมือนแบบ ใช้อธิบายยุคของกาแฟนั่นแหละเพื่อให้คนได้เข้าใจว่าทำไมอีกาแฟแม่งเป็นแค่เครื่องดื่มธรรมดาทำไมมันถึงสามารถกลายเป็นแบบ culture หรือวัฒนธรรมทั่วโลกได้อะไรเงี้ย
อืม
คืออธิบายให้ผู้ฟังชมเอ้ย
<chuckles> ให้ผู้ชมฟังตึงโป๊ะ
<laughs> ก็อธิบายให้ฟังก่อนละกันเนาะว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องยุคของกาแฟมากอะไรเงี้ยค่ะอยากจะเล่าคร่าวๆว่าคือกาแฟหลักๆอ่ะมันแบ่งออกเป็น3ยุคตอนนี้เขาบอกว่าเราอาจจะอยู่ยุคที่4ก็ได้
อ๋อเหรอ
ยุคแรกมันคือยุคที่เหมือนกาแฟเป็นแค่สิ่งหนึ่งในชีวิตเรามันอยู่เริ่มประมาณกลางศตวรรษที่20คือประมาณว่ากาแฟคือ เข้าถึงได้ง่ายราคาถูกสะดวกเก็บได้นานแบบพวกกาแฟสำเร็จรูปกาแฟกระป๋อง
อืม อืม อืม
ซึ่งคือมันไม่จำเป็นต้องรสชาติอร่อยอะแค่กูกินแล้วตื่นทำงานได้เพราะว่ามันแบบยุคแรงงาน
อืม ใช่ เป็นเหมือนสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตมากกว่าไม่ใช่สิ่งที่จะมาเป็นสันทนาการอะไรประมาณนี้
อุ๊ยไม่ได้ยินคำว่าสันทนาการมานาน
ไม่ใช่ตีกลอง
เอ
ไม่ใช่เต้น
อใช่ พอมาถึง Second wave เนาะลูกที่2กาแฟเริ่มเป็น experience เริ่มเป็นประสบการณ์ก็คือสมัยของ
อืม
Starbucks นั่นเอง
อืม
คือคนมองว่ากาแฟมันคือสุนทรียะ อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อืม
มันกลายเป็นวัฒนธรรมการดื่มคือเครื่องดื่มของกาแฟมันก็มีหลากหลาย
อืม
แบบลาเต้คาปูชิโน่อะไรเงี้ยแล้วร้านกาแฟที่เป็นแบบพวก
อืม
cafe เอาไว้นั่งอะไรเงี้ย
อืม
มันก็บูมขึ้นมาแต่ว่ามันก็เป็นแค่ไลฟ์สไตล์อ่ะมันยังไม่ได้ถือเป็นแบบ
อืม
ความ craft อะไรขนาดนั้นจนกระทั่งมา
อืม อืม
Third Wave เนาะก็คือเชื่อไม่ใช่เชื่อมดิเริ่มช่วง <laughs> 2000
อืม
เริ่มช่วง 2000 ซึ่งแปลว่าอะไรเป็นช่วงที่ Blue Bottle
ก่อกำเนิด
ก่อกำเนิดขึ้นมา ยุคนี้กาแฟถูกมองว่า มันเป็นมากกว่าแค่สินค้ามันคือแบบความคราฟต์มันคือศิลปะเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องความโปร่งใสในการ
อืม
จัดหาวัตถุดิบ
ในการสืบค้นไปหาแหล่งที่ปลูกของเมล็ดกาแฟได้อะไรประมาณนี้
feel แบบว่าเมล็ดกาแฟนี้มาจากฟาร์มไหนใครเป็นคนปลูก
อืม อืม
ทำด้วย process กระบวนการแบบไหน natural wash อะไรอย่างนั้น
อืม อืมอืม
แล้วก็ส่วนใหญ่จะ จากยุค Starbucks เนาะยุคที่ 2ที่เขาใช้เครื่องชงอัตโนมัติ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะคือ pour over
อืม
drip หรือที่หลายคนเรียก drip
อืม
siphon อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อา
เน้นแบบ คั่วเบาๆ
อืม
แบบ ดื่มแล้วรู้สึกโอ๊ยอันนี้คือกลิ่นของอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อามีการค้นหาโน้ตในกาแฟมากขึ้น
นั่นแหละ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่ากาแฟในยุคนี้มันคือ เหมือนเป็นงานฝีมือคือศิลปะ
อืม อืม
มัน ไม่ได้กิน เอาคาเฟอีนอย่างเดียวไม่ได้กินเอาประสบการณ์อย่างเดียวแต่กินเอาแบบสุนทรียะอ่ะ
อืม อืม
ซึ่ง Blue Bottle อ่ะก็ ถามว่าเป็นร้านแรกไหมของ Third Wave ก็ไม่ใช่เป็นร้านแรกที่ทำ Single Origin ไหมไม่ใช่แต่เป็นร้านแรกๆที่ทำให้การดื่มกาแฟแบบนี้อ่ะมันเริ่ม popular ขึ้นมา
อืม
คือตอนนั้นน่ะร้านกาแฟใน Third Wave มันจะเป็น feel แบบร้านเล็กๆคือจะต้องแบบชอบกาแฟมากๆ geek สุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบคนทั่วไปที่อยากจะเข้าไปในวัฒนธรรมนี้อ่ะคือคนอาจจะรู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม อืม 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 อืมอืม
เพราะฉะนั้นน่ะคือ Blue Bottle ทำยังไง Blue Bottle ก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยแหละ Single Origin ทำงานกับเกษตรกร เข้าไปซื้อโดยตรง
อืม
ซึ่งมันก็ช่วยพัฒนาเกษตรกรด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็แบบมีการตรวจสอบเข้าไปควบคุมคุณภาพเพื่อแบบเหมือนทำให้มันได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
วิธีการชงก็เหมือนร้านอื่นเลยก็คือ pour over อะไรต่างๆแล้วก็บนถุงกาแฟ
อืม
มันก็จะบอก แหล่งที่มาซึ่งก็เหมือนปัจจุบันเนาะ
ครับ
คือปัจจุบันเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนั้นมันคือเรื่องว้าวเรื่องแปลกใหม่
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ยแล้วถามว่า Blue Bottle ต่างยังไง จนทำให้เขาสามารถที่จะแบบ กระจายได้ขนาดนี้อย่างแรกคือเขาให้ความสำคัญกับ branding อ่ะ
อืม
คือร้านกาแฟส่วนใหญ่มันจะแบบ ฮิปสเตอร์อ่ะมันคือแบบยุคฮิปสเตอร์อ่ะนึกออกปะแต่อันนี้มันแบบเหมือนมีคนเรียก
อา อา
Blue Bottle ว่าเป็น Apple แห่งวงการกาแฟ
อืม
คือเหมือนกับว่า clean แล้วก็ดีไซน์ดีสินค้าไม่ได้เยอะไม่ได้มีแบบ
อืมๆ
กาแฟเมนูหลากหลายฟุ้งฟิ้งแต่ว่ามีคุณภาพ
อืม เออสำหรับเราจากพวก รูปถ่ายที่เราเห็นมาเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ stereotypical ร้านกาแฟที่เราจะเห็นกันที่มันจะแบบมีความมาดขรึมมีความเข้าถึงยากอะไรบางอย่างอะไรแบบเนี้ย
อาใช่
Blue Bottle แบบตั้งแต่สีฟ้ามาแล้วมันจะมีความแบบ friendly เข้าถึงง่ายอะไร ใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้สีอ่อนทำมันแบบเหมือนเชิญชวนให้เราแบบเข้าไปสั่งกาแฟสักแก้วหนึ่ง
เออ feel แบบอบอุ่นเนาะ
อืม ใช่ครับ
เราจะไม่รู้สึกเกร็ง
อืม
ขนาดนั้นที่จะเดินเข้าไปอะคืออันนี้ส่วนตัวเราจะรู้สึกว่าถ้าร้านไหนที่มาแนวแบบว่า
อืม
<chuckles> dark
อืม
ดำๆหมายถึงว่า อาคารดำๆอย่างเงี้ยคือฉันจะรู้สึกเกร็งนิดนึง
อืม อืม
แต่ว่า Blue Bottle ก็เป็นแบบร้านที่เน้นความมินิมอลความ clean
อืม
เลยมันทำให้คนรู้สึกว่าเขารู้สึกสบายใจที่จะได้เดินเข้าไปอ่ะซึ่งตัวเจมส์ฟรีแมนก็เคยให้เหตุผลว่าเขาบอกว่าเขาอยากให้คนที่เดินเข้ามาในร้านรู้สึกได้พักจากแบบโลกภายนอก
อืมๆ อืม
อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งเนาะก็เลยเรื่องการออกแบบร้านหรือว่า branding โลโก้สีที่ใช้
อืม
packaging ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคือ กาแฟ Third Wave ในช่วงแรกอะร้านอะ มันจะ ด้วยความที่มันเล็กมันอาจจะไม่ได้พร้อม ต่อการจะรับลูกค้าขนาดนั้น
อืม
แต่ว่า Blue Bottle วางระบบไว้ดีมากคือเขาก็มีโรงคั่วกลางมีแบบการอบรมพนักงานแต่ละที่ให้ มีขั้นตอนหรือวิธีการที่เหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ พอรากฐานมันแข็งแรงอะ มันทำให้ เวลานักลงทุนมาเห็นอะเขาก็เห็นโอกาสในการที่จะเข้ามา
อืม อืม
support ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันมันจะ100สาขาใช่ไหมแต่เขาก็ขยายเองทั้งหมดไม่ได้แบบเป็นแฟรนไชส์เพราะว่าอยากที่จะควบคุมคุณภาพด้วยตัวเอง
อืม อืม
อ่ะเราลืมอีกข้อนึงคือเรื่องของ subscription model คือเขาเป็นร้านแรกๆคือไม่ใช่ร้านแรกแต่ใช้ว่าร้านแรกๆที่แบบ
อืม อืมๆ
เหมือนทำระบบแบบจัดส่งเมล็ดกาแฟถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันทำให้เขาสามารถที่จะคาดการณ์ รายได้ล่วงหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตรงนี้อ่ะมันก็เลยทำให้เหมือนพอระบบมันแข็งแรงพอที่จะขยายอ่ะ นักลงทุนก็เริ่มเห็นความเป็นไปได้ในการที่จะเข้ามาสนับสนุนตั้งแต่ปี
อืม
2012 Blue Bottle ได้เงินลงทุนจากแบบ Google Venture Morgan Stanley ในการแบบขยายธุรกิจ
โอ้โฮมีแต่รายใหญ่ทั้งนั้นเลย
ใช่รายใหญ่แล้วก็ พอปี 2014 เขาเข้าซื้อกิจการหนึ่ง ของเหมือนเป็นกิจการ บริการเหมือน ในกิจการในรูปแบบพวกเทคอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้เอามาสนับสนุน แพลตฟอร์มออนไลน์ของเขาหรือว่า subscription model อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนในปี 2017 อันนี้ก็คือดีลใหญ่เลย
อืม อืม
Nestle เข้ามาซื้อหุ้น 68% ด้วยแบบมูลค่าประมาณ500ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม อืมๆ
ซึ่งคิดว่าหลายคนที่แบบ รัก Blue Bottle มากๆก็น่าจะ กังวลเนาะ
เกิด concern ว่าแบบเออจะสูญเสียตัวตนหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้
ซึ่ง จริงๆอ่ะคิดว่าตัวเจ้าของอ่ะเขาต้องรู้อยู่แล้วแหละเขาต้องรู้จักลูกค้าเขาดีพอสิ่งที่เขาทำอ่ะ
อืม
มันคือ เขาไปคุยกับพนักงานแต่ละสาขา
อืม
ว่าแบบ เรา ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะมันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรการที่ Nestle เข้ามาคือจริงๆ Nestle ก็ให้เหตุผลด้วยว่าเขาไม่ได้จะเข้ามาแทรกแซง
อืม
เขาแค่ด้วยความที่เขาเป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอ่ะแล้ว Third Wave Coffee อ่ะมันก็กำลังมาคนก็กำลังเบนความสนใจไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะเขาแค่อยากขยาย
อืม
ฐานหรือขยายธุรกิจของตัวเองเท่านั้น
อืม
คือเขาจะเข้ามา support ในเรื่องแบบเงินทุน
เงินทุน
การขยายสาขาอะไรแบบเนี้ย
อืม
นั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นฝั่ง Nestle ส่วนฝั่ง Blue Bottle ก็นั่นแหละไปคุยกับพนักงานแต่ละสาขา feel สงครามส่งด่วนที่แบบว่าสันติกระโดดขึ้นไปทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
<laughs> ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ <laughs> ก็คือ
Mad Unicorn
มันก็คือเหมือนแบบสร้างความเชื่อใจให้พนักงานอะ
อืม
คือเหมือนคนเป็น CEO มันก็ต้องแบบ ยืนยันความเชื่อวิสัยทัศน์คือส่งต่อความเชื่อของตัวเองให้กับลูกน้องให้ได้อะไรเงี้ยเพื่อส่งมอบความเชื่อเดียวกันให้กับลูกค้าอีกทีนึง
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้Blue Bottle อะสามารถขยายได้จำนวนมากแล้วมันก็ทำให้ Blue Bottle อะเหมือนเป็น ผู้บุกเบิก Third Wave Coffee อะคือทำให้ Third Wave Coffee หรือการแบบจริงจังกับเรื่อง
อืม อืม
แหล่งที่มาหรือการดื่มกาแฟลักษณะนี้อ่ะ
อืม อืม
มันจาก niche กลายเป็น normal
อืม
กลายเป็นแบบ คนก็เริ่มให้ความสนใจหรือว่าอย่างในไทยก็แบบ10ปีที่แล้วเราก็ยัง
อืม
ไม่ได้รู้จักสิ่งนี้อ่ะแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มเข้ามา
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า Blue Bottle ก็สามารถที่จะขยายได้เยอะมากๆ
อืม
อีกอย่างนึงอ่ะมีอะไรจะพูดป่ะ <laughs>
ไม่ รู้สึกว่าการที่ Nestle เข้ามาซื้ออะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปหรือว่าการที่บริษัทใหญ่เข้ามาซื้อมาถือหุ้นอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเรายังสามารถคง identity เราไว้อะแล้วเราก็สามารถ คุยกับบริษัทใหญ่ว่าแบบเออฉันมีขอบเขตมีอะไรประมาณเท่าเนี้ย มันก็จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะ
อืมใช่
อืม
คือเพราะเราก็รู้สึกว่า ก็คือเขาก็เก่งนะกับการที่
อืม
มันก็มีทุนใหญ่อะ
อืม
ที่เราก็ต้องตอบความต้องการของเขาได้ด้วยแล้วก็ยังต้องคงความเป็นตัวเองได้อยู่ด้วยอะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าปัจจุบันเราก็รู้สึกว่า Blue Bottle มันก็ยังมีความเป็น Blue Bottle แล้วแฟนคลับก็ยังแบบ รักแบรนด์นี้เหมือนเดิมอะก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้น
อืม อืม อืม
แล้วเราอะรู้สึกว่าการที่ทุนใหญ่เข้ามามันอาจจะยิ่งแบบเพิ่มความสามารถในการแบบดีลกับฟาร์มหรือ
อืม
ทำงานกับฟาร์มได้โดยตรงไหมแบบเข้าไปคุยกับฟาร์มเข้าไปช่วยพัฒนาอะไรแบบเนี้ย
อืม
หรือการที่เขาสามารถที่จะแบบ ตั้งเป้าได้เลยอะว่า
อืม
ภายในปี 2022 คือเขาเคยออกมาประกาศตอนปี 2020 ว่าเขาจะต้องเป็นแบบ zero waste to landfill ก็คือจะหมุนเวียนขยะหรือทรัพยากรต่างๆวัตถุดิบต่างๆที่เขาใช้อะจนมันไม่เหลือขยะ
อืม อืม
เลยอะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาประกาศ 2020 แล้วเขาบอกว่า 2022 เขาแบบต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งเวลาถ้าสมมติว่าใครไปที่ร้านก็อาจจะเห็นว่าบางสาขามันก็จะไม่มีแบบ single use
อืม
อะไรแบบนั้น นั่นแหละ
อืมครับแล้วก็รู้สึกว่า ช่วงหลังๆที่เราเห็นเขา collab เยอะๆประมาณเนี้ยรู้สึกว่า เหมือนเขาเลือกแบรนด์ที่ตัวเองจะไปจับอะ
ใช
ได้อย่างถูกกลุ่มเป้าหมายถูก
่
brand image อะเหมือนประมาณว่าคนที่ดื่ม Blue Bottle ก็จะมี image ประมาณนี้แล้วเขาก็จะไปจับ อย่างเช่น Marimekko หรือว่า Human Made อะไรประมาณเนี้ยอืม
คือกำลังจะเล่าเลยว่า มันก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้จัก Blue Bottle ด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายคนรู้จัก
อืม อืม
Blue Bottle คือวิธีการของเขาอ่ะมันไม่ใช่แบบ collab กับใครก็ได้อ่ะแต่มันคือ
อืม
collab กับแบรนด์ พรีเมียมไลฟ์สไตล์อ่ะ
อืม
เพื่อแบบเหมือนทั้ง ขยายฐานของตัวเองแล้วก็แบบสร้างความแปลกใหม่ให้แบรนด์อะไรเงี้ย
อืม
อย่าง Marimekko เนาะที่ทำปีนี้
อืม
ก็น่าสนใจคือไม่ได้มีแค่ เขาเรียกว่าอะไรอะสินค้า
อืม
ตัวแก้วเนาะน่ารักมากแก้วกับ tumbler อะไรเงี้ยน่ารักมากแต่ว่ามันจะคือแบบ
ใช่
ในสาขาของเขาอย่างเงี้ยบางสาขาก็จะแบบตกแต่ง
อืม
ด้วยผ้าต่างๆที่ทำกับมารีเมโกะหรือว่ามีลาเต้สูตรพิเศษอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็มีแบบ cinnamon roll ที่เหมือนเป็นขนมของฟินแลนด์ซึ่งก็คือประเทศแม่ของมารีเมโกะอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันแบบสนุกมากอะแล้วมันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นแบรนด์ครีเอทีฟกับครีเอทีฟมาเจอกันอะ
อืม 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 อืม
หรือว่าแบบ Human Made ที่ทำกับเหมือนทำเป็นคอลเลกชันพิเศษออกมา Past Blend อะไรเงี้ยที่มีทั้งกาแฟหมวกเสื้อยืด
อืม อืม
หรือว่าเคยทำกับ Nespresso ด้วย
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นการแบบเป็น combination ที่ลงตัว มากๆไม่ได้แบบ
อืม
คือไม่ใช่กับใครก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
คิดว่าแบบภาพมันอย่างเมื่อกี้ที่คิงบอกว่าภาพมันค่อนข้างชัดเนาะก็คือจริงๆถ้าย้อนกลับไปนิดนึงลืมเล่าไปว่า
อืม
ลูกค้าช่วงแรกๆของ Blue Bottle อ่ะก็คือแบบพวกพนักงานใน Tech Company หรือแบบศิลปิน
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ยแล้วก็จริงๆเขาก็ไปโตในแบบพวก ในแถบ
แคลิฟอร์เนีย
รัฐที่ทำงานอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคนเหล่านี้
อืม
มันไม่ได้ แค่กินกาแฟแต่ฉันกินเฉพาะ Blue Bottle เท่านั้น
อืม
อะไรประมาณเนี้ย แล้ว สิ่งที่เขาใช้อื่นๆคืออะไรคือแบบApple Ecosystem
อืม
ทั้งหมด iPhone MacBook
อืม
อะไรแบบเนี้ย คือภาพมันค่อนข้างชัดแล้วพอ branding มันชัดทุกอย่างมันตอบอ่ะมันก็เลยแบบเหมือนสอดประสานไปได้กันอย่างดีมากๆอ่ะ
อืม อืม
ก็คิดว่า Blue Bottle อ่ะก็ที่มันสามารถที่จะเติบโตได้ขนาดนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแตกต่างจากร้านกาแฟในยุคเดียวกันจนสามารถที่จะยืนมาถึงปัจจุบันได้20กว่าปีเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็เพราะที่เราเล่าไปเนาะก็คือแบบ เรารู้สึกว่า Blue Bottle อ่ะมันไม่ใช่ร้านกาแฟที่ถูกนะ
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ หรูเกินจนจับต้องไม่ได้อ่ะ
อืม อืมอืม
มัน เขาเรียกว่ามันเหมือน เขาให้ความสำคัญกับคุณภาพ
อืม
มาตรฐาน มากกว่าราคาอะไรเงี้ยคือการที่เราจะซื้อ Blue Bottle อ่ะเราไม่ได้จะซื้อกาแฟอ่ะแต่ว่าเราจะซื้อประสบการณ์
อืม
ภาพลักษณ์
อืม
แล้วก็ความเชื่อ
อืม
คือเรารู้สึกว่ายิ่งปัจจุบันอ่ะคนอ่ะซื้อของหรือเลือกใช้บริการอ่ะจากแบบความเชื่อว่าแบบเรามีความเชื่อที่ตรงกันกับแบรนด์ไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เราเลยรู้สึกว่า Blue Bottle อ่ะเพราะสิ่งเหล่านี้ทั้งเรื่อง branding ชัดทั้งเรื่องระบบที่เขาวางมาดีจนกระทั่งแบบ มีนายทุนใหญ่มาสนับสนุนอ่ะมันเลยทำให้
อืม
Blue Bottle สามารถขยายสาขาได้ จำนวนมากมีความ mass มากขึ้นแต่ไม่ได้ mass จนเกินไป
อืม อืม
แล้วก็ยังทำให้มีฐานลูกค้าหรือแฟนคลับที่ยังแบบติดตามเหนียวแน่นอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันเหมือนเป็น Blue Bottle มันเหมือนเป็นมากกว่าแบรนด์อะ
อืม
มันเหมือนเป็นแบบ สถานะหนึ่งอะ
อืมๆ
เราซื้อสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้
อืม
เหมือนช่วงนึงที่กาแฟอาจจะไม่ได้ราคา100กว่าบาทแบบปัจจุบัน
อืม
คือช่วงนึง Starbucks ก็จะเป็นแบบ ได้ชื่อว่าถ้าใครกิน Starbucks คือนี่แหละคนรวย
อืม คนรวย
คนแบบคนเก๋แต่คือปัจจุบันที่กาแฟมันแบบ ราคาประมาณนี้ไปหมดแล้วหรือว่าแบบเราให้ความใส่ใจหรือความเชื่อกับ คุณภาพกาแฟในอีกรูปแบบนึงอ่ะ
อืม
คนก็จะค่อยๆเปลี่ยน วิธีการซื้อของอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่า มันค่อนข้าง เป็น มากกว่าแบรนด์ละกัน
อืมสำหรับเราเรารู้สึกว่าถ้าวกกลับมาในแง่ธุรกิจเรารู้สึกว่า Blue Bottle เขาเรียกว่าอะไรเขาเดินเกมถูก
อืม
ตลอดเวลาหมายถึงว่า ตั้งแต่การขยายสาขาการ ทำออนไลน์หรือว่าการทำอีคอมเมิร์ซการ collab อะไรเงี้ยถ้าเป็นช่วงนี้ใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นการดำเนินธุรกิจที่ค่อนข้างยั่งยืนอะ
อืม
อืมๆแล้วมันไม่ได้สูญเสียตัวตน
อืม อืมเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าจริงๆเขาไม่ได้
อืม
กระโดดเข้ามาเล่นกับทุกเทรนด์อะ
อืมใช่
เขาเลือกว่า ใครที่จะเป็น partner กับเขา อะไรที่เขาจะทำประเทศไหนที่เขาจะไป
อืม
มันไม่ใช่แบบขยายไป เฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ได้โปรดมาเปิดที่ประเทศของฉัน
แล้วเราพร้อมจะสนับสนุน
100%
100 เปอร์ 100 ล้านล้านล้านเชื่อมั่นมั่นใจ
ทำได้
ลงมือทำ
สุดยอด
โอเค <laughs> คิดว่า EP นี้น่าจะประมาณนี้เนาะเรื่องราวของ Blue Bottle เป็น แบรนด์กาแฟที่หลายคนคิดว่าเป็นญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าจริงๆมีที่มาจากอเมริกาแล้วก็
อืม
มีความ มีหลักการมีแก่นในการ ยืนหยัดของเขาอย่างชัดเจนมากๆส่วน
อืม
วันนี้เราพูดถึงกาแฟ ไม่รู้EP หน้าๆเราจะ พูดถึงอะไร ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ทุกวันพุธสัปดาห์เว้นสัปดาห์ค่ะแล้ว EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรหรือว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ